Bundit ทองศรีในสนามเบอร์สามหัวใจร้อนแรงพร้อมให้คุณอุ่นใจ ขอเป็นที่พึ่งมั่นสร้างเมืองให้เป็นจริง จะรับใช้ทุกท่านไม่ทอดทิ้งไม่หนีไป ขอฝากตัวไว้ ให้ท่าปลาสดใส พี่น้องต่างดีใจให้โอกาส
สวัสดีทุกท่านที่สนใจปลูกไผ่เพื่อขายหน่อ ผม Bundit ทองศรี เครือข่ายไผ่รักโลก มีเรื่องมาเล่าอีกแล้ว อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ เพราะผมบ้าไผ่มาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว เลยชอบมาโน้มน้าวให้คนอื่นมาสนใจไผ่ด้วยกัน หากเกษตรกรสนใจปลูก ควรปลูกไผ่ตงลืมแล้ง หรือบางทีเรียกไผ่ร้อยชื่อ บางทีก็เป็นไผ่ตัวร้าย บางตัวก็เป็นไผ่ตัวดี แล้วแต่คนนำไปใช้ปลูก พิจารณาเอาเองครับพี่น้อง ก่อนจะถึงเดือนมิถุนายนนั้น เราปลูกไผ่ตัวนี้ แย่ง่ายตายยาก ใครปลูกไผ่ตัวนี้ไม่รอดก็เลิกทำเกษตรเถอะครับ เพราะปลูกง่ายสุดแล้ว บางคนบอกว่า แค่เขวี้ยงกิ่งไผ่ลงดินเปียกๆก็ติดแล้ว เพราะต้นไผ่ตงลืมแล้ง จะมีอายุมากพอที่จะทำหน่อนอกฤดูได้ในปีถัดไป การไว้ลำแม่เพื่อจะทำหน่อนอกฤดู ควรไว้หน่อช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม เพราะเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุด ลำต้นแม่จะไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป หลังจากนั้นให้ตัดแต่งกิ่งภายในเดือนพฤศจิกายน โดยเลือกลำแม่ไว้เพียงกอละ หนึ่งถึงสอง ลำเท่านั้น ลำที่มีขนาดเหมาะสมคือ มีเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว ถ้ามีหน่อออกมาหลังจากนี้ให้คอยตัดออกทั้งหมด อย่าไว้ลำอีกเด็ดขาด ส่วนเทคนิคการปลูกไผ่ตงลืมแล้ง ควรปลูกในพื้นที่ดินร่วนปนดินเหนียว ขุดหลุมกว้างยาวประมาณ หนึ่ง เมตร ลึก ศูนย์จุดห้า เมตร นำหน้าดิน ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และอินทรีย์วัตถุเติมลงไปให้เต็มแล้วค่อยปลูก หากปลูกในพื้นที่ลุ่มใกล้แหล่งน้ำ ดินจะเก็บความชื้นได้ดีกว่า แหล่งปลูกในพื้นที่ดอน เนื่องจากเกษตรกรนิยมปลูกไผ่ตงลืมแล้ง เพราะต้องการหน่อเป็นหลัก จึงสามารถปลูกได้ในระยะประชิด หรือปลูกในระยะห่างสองคูณสามเมตร ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น เมื่อปลูกไผ่ครั้งแรกควรให้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักจำนวน สอง กิโลกรัมต่อกอ และอีก สี่ เดือนต่อมา ให้ใส่เพิ่มเป็น สี่ กิโลกรัมต่อกอ เพื่อเร่งการแทงหน่อและให้หน่อไม้ที่สมบูรณ์และมีขนาดใหญ่ เมื่อเข้าสู่ต้นเดือนมกราคม ควรให้ปุ๋ยและคลุมฟางที่โคนกอ และเริ่มให้น้ำประมาณปลายเดือนมกราคม ช่วงแรกควรให้น้ำบ่อย